หรูหราตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบ ปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บ้านคุณภาพของชีวิตเหนือระดับ นี่คือหนึ่งในลายเซ็นของสารินเรสซิเดนซ์สวนวนารมย์ สวัสดีค่ะ ปูบ้านสารินนะคะ วันนี้จะพาไปรู้จักโครงการบ้านระดับบนสุด ที่ใช้ประสบการณ์กว่า ยี่สิบสี่ ปีของบ้านสาริน ในการรังสรรค์ให้ได้บ้านที่ดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ บ้านหลังนี้สวยตั้งแต่ภายนอกถึงภายใน กว้างขวาง ฟังก์ชันครบ ทั้งห้องนอน ห้องรับแขก ห้องครัว พร้อมพื้นที่รอบบ้านกว้างขวาง จะต่อเติมหรือตกแต่งเพิ่ม ก็ทำได้อย่างอิสระ แต่ที่เห็นแบบนี้อย่าเพิ่งคิดว่าเหมือนบ้านหลังอื่นนะคะ เพราะของดีอยู่ใน detail ค่ะ หลังคาของบ้านเป็นแบบพิเศษ ทั้งทนทาน สีสวยสดมากกว่าหลังคาปกติถึง สาม เท่า สีที่ใช้เป็นเกรดพิเศษ ทำให้ไม่เกิดเชื้อรา ตลอดอายุการใช้งาน เรายังใช้อิฐแดงในการก่อสร้างบ้าน ทั้งทนทานและทำให้บ้านเย็น วงกบประตูหน้าต่าง เป็นอลูมิเนียมมาตรฐาน ญี่ปุ่นของทอสเทม ติดตั้งให้ทั้งหลัง ระบบสัญญาณกันขโมยอัตโนมัติของลิสโก้ แบรนด์ระดับโลก ที่ใช้ง่ายผ่านระบบสมาร์ทโฟน พร้อมกล้องวงจรปิดรอบตัวบ้าน มั่นใจได้ถึงความปลอดภัยสูงสุด พิเศษสุดตอนนี้ ด้วยโปรโมชั่น built-in ห้องรับแขก จาก interior มืออาชีพ แต่ความพิเศษไม่ได้หมดแค่ตัวบ้านนะคะ ส่วนกลางของเราก็ดีจนอยากอวดเหมือนกัน ด้วยสวนสวยและต้นไม้รอบโครงการเป็นล้านต้น ห้องรับรองสุดหรู พร้อมใช้งานหรือเปลี่ยนบรรยากาศ สระว่ายน้ำไร้ขอบตอบโจทย์การพักผ่อน ฟิตเนสและห้องโยคะ ที่เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องออกกำลังกายระดับสากล บ้านสารินใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อให้สารินเรสซิเดนซ์สวนวนารมย์เป็นชีวิตที่เหนือระดับสำหรับคุณอย่างแท้จริง แล้วพบกันนะคะ